คนรูปพระเที่ยงหายากมาก
รูปนี้นะเฉพาะรูปนี้นี่แหละ
อ๋อบานนี่ครับ
เฉพาะรูปนี้ลายมือพ่อนะ
750,000 โอ
ต้องลายมือพ่อนะ
ครับ
พ่อดูข้างหลังโอ้นี่ยันพระเที่ยง
ต้องลายมือพ่อนะ
จริง
อ้าวต้องลายมือพ่อนะไม่ใช่ลายมือของอาจารย์ป่องนะ
แล้วแผ่นหนังเสือมีไหมครับแผ่นหนังเสือที่เขียนเนี่ย
โอ้ฉันมีตะกรุด
นะครับ
มหาลูด
มีครบทุกอย่าง
ผมเห็นว่าแผ่นหนังเสือเขาเล่นกันนะ หายากมากที่เขียนกัน
ไอ้อย่างนั้นยัง มันยังอยู่อย่าง
นึกว่าพ่อนับลูกนี้แล้ว ครับ
ครับนี่ตะกรุด พยันปราชิก
ครับ
<laughs> นี่
ผมเห็น
ของจริง
พี่วิรัตท่าประจันทร์แกชอบเก็บไว้นะ เก็บอย่างนี้อยู่ประจำ
นี
โอ้ของพ่อมีหมด่
ได้กำมือเลยนะเนี่ยสมัย
อันนี้สุดยอด
พ่อ
เนี่ย
เด็ด
คนในแหม
นี่แล้วรุ่นนี้เบิกเนตรด้วยครับ
เอ้าผมนึกว่าใส่แว่นทีแรกไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เบิกเนตร
เบิกเนตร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 
โอ้
เอ้า
โอ
เนี่ยถ่ายไปแล้วโชว์ได้เลยบอกนี่ของอยู่ที่อาจารย์เทียม
้
ขออนุญาตครับพ่อ
อ้าว
อ๋อ
บอกนี่
อ๋อครับ
นี่รูปเบิกเนตรถ่ายหน้าแล้วต้องถ่ายหลังด้วยเดี๋ยวอ้าวถ่ายหน้าเสร็จแล้วอ้าวถ่ายหลัง
ถ่ายหลัง
นี่ลายมือพ่อ
ต้องลายมือนี้
นี่ต้องลายมือนี้ครับ นี่ของแท้ครับ อ้าว ไม่ใช่แอบอ้าง
สุดยอดมากเลยนะ
<laughs> นะอ้าว
ครับพ่อ
700,000ยังไม่บินอ่ะพ่อยังไม่ให้